ได้เลยครับ
อ่ะมาพร้อมนะ
อ่ะ เริ่มนะครับอ่ะพี่ปอนครับอยากให้พูดถึงกรณีเรื่องของบุปผาว่าสรุปที่ไปที่มานะวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้าทางฝั่งเรา
ที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ เพราะว่าจริงๆก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราทำทุกอย่างแบบ ไม่ใช่แค่ถูกเรื่องข้อกฎหมายเนาะเราพูดว่าเราถูกในเรื่องของ การเคารพแล้วก็ศีลธรรมในการทำงาน เอ่อผมเลยรู้สึกว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก นี้เดี๋ยวผมจะแถลง เรื่องราวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับโดยมีพี่พิงมาด้วย
อ่ะ
ก็จะเป็นการพูดบ้างแต่ว่า ต้องบอกว่าเราไม่ได้แถลงเพื่อจะโจมตีใครหรืออะไร เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็เงียบแหละ ผมก็รอดูว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง เพราะผมคิดว่าเรื่องมันไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวเรานะครับ แต่พอเห็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ X หรืออะไรก็ตามที่ที่ทางพี่เขาอาจจะเข้าใจผิดไปเยอะไปไกลเลย ผมรู้สึกว่าโอเค เราต้องพูดบ้าง เพราะไม่งั้นตอนเนี้ยมันก็กระทบเริ่มกระทบตัวผมละกับผลงานที่เราทำเรารู้สึกว่าเราใส่กันไปเต็มที่ทุกคนอะไรเงี้ย คนรอบตัวเป็นห่วงไปหมดแล้วผมรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวยี่สิบหกนี้ครับเราจะแถลง
ณณวันนี้ยังเป็นโปรเจกต์ชื่ออะไรอ่ะสรุป
จริงๆผมอยากใช้ชื่อนี้นะ แต่ว่า พอ คือมันเป็นขนาดนี้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวขอคิดดูอีกที ก็เลยคิดว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เราอยากให้ดูที่เนื้อหาแล้วก็คุณภาพของมันแล้วก็ความตั้งใจของคนโดยที่ยังไม่ต้องสนใจชื่อเรื่องก็ได้เพราะผมมั่นใจว่าโครงเรื่องเนี่ยผมไม่ได้
แสดง
ผมไม่เคยคิดจะเอาอะไรของใครแล้วกันผมก็ทำงานมานานเนาะ
เนี่ยอย่างพอมันถ่ายจบไปแล้วสรุปแล้วมันมีชื่อคำว่าบุปผาอยู่ในเรื่องไหมครับ
ไม่มีเลย
เพราะก็ตามที่อินมามันไม่มี
ไม่มีห้องหกศูนย์เก้ายังไม่มีเลย
อ่า
คือผมอะ ค่าลิขสิทธิ์ที่จ่ายไปหนึ่งล้านสองแสนบาท คือเป็นเอ่อตามสัญญาตั้งแต่แรกๆเนาะตั้งแต่ทีมแรกที่ทำเนี่ยก็คือชื่อเรื่อง กับโครงเรื่อง ผมไม่ได้ใช้ทั้งคู่ ไม่ได้ใช้แต่ผมอะ มีความเคารพและก็ชื่นชมผลงานของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีมีหลักฐานหมดเลยว่าเราทำด้วยอะไรแล้วคือมันไม่มีปัญหาเลยเลยในกองเรา happy กันมากครับ ก็เลยยังงงอยู่ว่ามันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
อย่างอย่างในความที่บอกไม่มีชื่อไม่มีชื่อเรื่องเอาโครงเรื่องมาแล้วมันมีความเป็นบุปผาตรงนี้
โครงเรื่องก็ไม่มี ไม่มีโครงเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมติว่าเราพูดว่าแบบเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้ในหอพักเนี่ย มันมีหลายเรื่องมากหอแต๋วแตกหรือแม้กระทั่งเอ่อซองแดง เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะ ไปบอกว่าเราเอาอะไรของใครมาแต่เพียงแต่ว่าโปรเจกต์นี้มันขึ้นมาก่อนนะก่อนผมจะไปรับมาซึ่งมันเกือบพับไปแล้ว
แล้วกระดุมเม็ดแรกมันผิดตรงไหน มันติดผิดที่ตรงไหน
ผมว่าต้องให้พี่เขาไปคุยกับพี่พิงมากกว่าเพราะว่าผมอะไม่เคย
อืมอืม อืมอืม
ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่เขาแต่ว่าวันแรกเลยที่ที่พี่เขาโพสต์แล้วอาจจะมีประเด็นอะไรเงี้ยผมได้พยายามจะโทรไปคุยแต่ว่าตอนนั้นน่ะผ่านบุคคลอีกท่านหนึ่งพี่เขาบอกว่ายังไม่สะดวกพอหลังจากนั้นพอมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
คือถ้าอารมณ์เยอะๆเราก็ยังไม่อยากคุยตอนนั้นหมายถึงว่าอารมณ์ของทางพี่เขานะตัวผมอะ ปกติมาก
อืมใช่
เสียความรู้สึกนิดหน่อยอย่างนี้ดีกว่า
ไอ้ที่เราเสียเราเสียความรู้สึกตรงไหน
ผมว่าวงการมันน่าจะน่ารักกว่านี้ในมุมผมว่ามันเป็นงานสร้างสรรค์นะแล้วผมก็คือตอนบรรยากาศในกองเราทำเราเรา happy กันมากจริงๆเรามีความสุขกันมากจริงๆอ่ะ พอมาเจอแบบนี้แล้วแบบแต่ละคำมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมอาจจะติด ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของละเมิดอะไรเดี๋ยวรอแถลงวันที่ยี่สิบหกที่ผมติดคือแบบ มันมีความแบบเอาผลงานเราที่มันเป็นซีรีส์เกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมามาเหยียดหรือมาพูดใช้คำแบบเนี้ย คือเรียกผมว่าอะไรอ่ะผมไม่ไม่ได้กังวลเลยนะแต่ว่า ปีนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะเราสู้กันมาไกลมากกับการที่ เรื่องเพศ ที่มันไม่ควรจะถูกเหยียดกันผมว่ามันไม่ควรมีแล้ว
อืมทาง Be On Cloud ทาง Be On Cloud ได้เข้าไปร่วมกับพี่ปิงตอนไหนครับตอนที่เขาได้ ลิขสิทธิ์มาแล้วหรือว่า
ใช่ครับเขาได้มาแล้วแต่ว่าโอเคเขามีกลุ่มทุนเก่าก่อนที่พี่พิงจะทำเสร็จปุ๊บพอผมเข้าไปคุยตอนนั้นพี่พิงอ่ะจุดประสงค์คือเขาอยากได้เจดไปเล่นแต่พอเราเข้าไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยโปรเจกต์เนี้ยสมมติถ้าเราจะเอานักแสดงที่อยู่กับเราไปเล่นเราก็อยากมั่นใจว่ามันจะอยู่ในจุดที่เราสบายใจเราก็เลยไปร่วมลงทุนด้วยแล้วมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราก็ฝากบทไปแน่นอนพอเราเป็นคนลงทุนใหญ่แล้วไปใช้เงินเยอะขนาดนี้เราก็อยากคาดหวังผลงานภาพยนตร์ที่ดีที่สุดที่เราเชื่อ ก็เท่านั้น
อย่างตอนไปปรับบทเราได้คุยกับพี่พิงเราได้ให้พี่พิงไปแจ้งกับเจ้าของลิขสิทธิ์ไหมครับว่าเราจะมีการ
คุยทุกเรื่อง คือจริงๆโดยสัญญาครับมันไม่ได้มีการบอกว่าต้องไปแจ้ง
ค่ะ
ว่าบทหรืออะไรยังไงคือมัน เราทำตามตัว paper อ่ะเพราะว่าผมก็มาเข้ามาเสียบเนาะ ทำตาม paper ที่มีทำสัญญาที่มีถูกต้องทุกอย่างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดในกองเนี่ยมันเป็นเรื่องของภายในภาพยนตร์ของเราเราไม่ได้แบบ <coughs> ต้องไปอธิบายให้ใครฟังนะตอนนั้น
เหมือนเหมือนประเด็นเริ่มมาจากตอนที่แบบคล้ายจะมีว่าพี่เอาพี่พิงออกจากโปรเจกต์ไหมคะ
ในยี่สิบคิวอะครับพี่ปิงได้อยู่ครบไหมหรือว่าอยู่แค่สิบสองคิวแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
พี่พิงอยู่ที่บ้านในช่วงหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่าอ่ะเคสสถานการณ์มีช่วงหนึ่งเนี่ยมันงบประมาณมันไปไกลมากด้วยความที่เราเรา Be On Cloud อ่ะพอเราอยากจะ craft อ่ะแน่นอนทั้งบทและงบประมาณมันพาไปไกลแล้วมันมีจุดหนึ่งที่ เป็นจังหวะที่ Be On Cloud ต้องลงเต็มแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะเราก็รู้สึกว่าพี่พิงก็อาจจะกังวลตรงนั้นด้วยเพราะว่าแกเป็นคนที่ดูโปรเจกต์ตั้งแต่แรกแกต้องกลับไปดูหลังบ้านว่าเฮ้ยงบมันทะลุไปไกลขนาดนั้นเนี่ยต้องจัดการยังไงบวกกับสภาพจิตใจด้วยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนทำงานน่ะมีเรื่องสภาพจิตใจกันทั้งนั้นแต่สุดท้ายความสัมพันธ์การกำกับที่พิงอยู่เนี่ยวันแรกจนวันสุดท้ายมันจบเลี้ยงปิดกล้องนักแสดงทุกคนที่ถูกพาดพิงหรืออะไรเงี้ยทุกคนอยู่ในกองอย่างอย่าง happy จนมันเกิดเรื่อง เราก็ยังรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมยังงงว่าต้นสายปลายเหตุ intention ของของเรื่องนี้ ที่เกิดปัญหาคืออะไร
มันเริ่มมาจากว่าวันนั้นเจ้าของลิขสิทธิ์พูดว่าพี่ปิงไปบอกเขาว่ากูโดนถอดออกจากโปรเจกต์กูไม่ได้กำกับแล้วตรงนี้มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมครับ
มันเกิดขึ้นจริงไหม
สำหรับผมอะผมไม่ได้ทำแน่นอน
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าถ้าพี่เขาคิดว่าพี่เขารักพี่พิงมากขนาดนั้นนะผมว่าผมรักพี่พิงไม่แพ้กันแล้วกัน เนาะเพราะผมก็ support พี่พิงแบบสุดกำลังที่ตัวเองทำได้เนาะแต่ณวันนี้ความเข้าใจผิดเนี้ยถ้าถามด้วยผมคำถามเนี้ยผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น พี่ต้องไปคุยกับพี่พิงแล้วก็ต้องมาบอกผมด้วยซ้ำว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าพี่พิง ไม่ได้เขาบอกผมว่าเขาไม่ได้พูดแบบ
อืมอืมมันมันถึงกฎหมายกระบวนการแล้วเราได้คุยกับพี่พีไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะเขาไปค่อนข้างเป็นคนกระบวนการ
พี่พิงเขาดำเนินการของเขาค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของกฎหมาย เดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก เนี้ยเราก็จะเห็นรายละเอียดทุกอย่างอย่างชัดเจนคือผมอะต้องบอกว่าการแถลงวันที่ ยี่สิบหก เราไม่ได้มาแถลงด้วยอารมณ์เลยเราขอพูดความเป็นจริงในฝั่งเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ฝากทุกคนเป็นคนตัดสินกันแล้วกัน
อย่างพอย้อนกลับไปเขาบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นการขอทุนจากกระทรวงวัฒนธรรม มันมันมันยังไงครับตรงนี้
ผมว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้ตัดสินจากชื่อเรื่องครับ กระทรวงวัฒนธรรมตัดสินจากทีมทำกับคอนเซ็ปต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าชื่อเรื่องจะเป็นยังไงอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราเคยทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรมมาแล้วเรื่องชายเราก็ทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรม
เหมือน เหมือนทางอีกฝั่งหนึ่งเขาเขาเจาะจงเกี่ยวกับเรื่อง อี พี ที่เป็นแบบว่า ไอ พี ไม่ใช่ อี พี ไอ พี ที่เป็นบุปผา การรับรู้ของทุกคนว่าแบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้า คนรับรู้ว่าเป็นบุปผาก็อาจจะผิด กับสิ่งที่เขาร้องเรียนเรามา
ต้องว่าก่อนว่าผิดข้อไหนเพราะสุดท้ายแล้วว่า เรามีสัญญาถูกต้องมีลายเซ็นถูกต้องเนาะเราทำตามสัญญาทุกอย่าง คำว่าผิดเนี่ย เหมือนสมมติว่า ถ้าเขาจะหาข้อผิดที่เขาจะหาข้อผิดเขาก็หาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงจนผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายว่า ข้อไหนกันแน่ที่ที่ที่เขามองว่าเราผิด ในสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ย ที่เขาคิดว่าเราละเมิดจริงๆหรือว่ามันมีอคติบางอย่าง ที่ เขาไม่รู้ความจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจอะครับ